สวัสดีครับ ผมนาย Teeradon Tongtap รหัสนักศึกษาจุดสองศูนย์ศูนย์หนึ่งสองแปดสาขาวิชาวิศวกรรมหุ่นยนต์เทคโนโลยีอัจฉริยะภาคเรียนที่หนึ่งนะครับ นี่ผมมาทำการแสดงการใช้งานเครื่องมือ Hole Wizard ครับเป็น ต่อต่อจาก part ที่แล้วนะครับ part นี้ผมใช้ตัวของตัว เอ่อตัว hole ประมาณนี้ครับ ตัวของตัว hole และ Strength and Tab Tablet Tab นะครับ ตอนนี้ผมได้ทำเอาไว้แล้วนะครับ โดยการทำก็สเก็ตตามรูปครับ ตามประมาณนี้เลยแล้วก็ แค่ actual แค่ extrude ออกมาให้อยู่ที่ขนาดประมาณ สองร้อยสี่สิบ นะครับ ประมาณนี้ แล้วทำการลดขนาดจุดจุดไปจุดหนึ่งแล้วก็ ลดขนาดของตัวนี้ไปนิดนึงนะครับ โอเคเราจะได้เส้นประมาณนี้ เราจะทำการเอ่อทำการใช้ของตัว wizard hole ของตัว hole ก่อนนะครับ wizard ของตัวตัว hole ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวขอปรับตรงนี้ให้เป็นเอ่อ เดี๋ยวนะ ออกจากตัวนี้ก่อน ออกจาก wizard hole ปรับตรงนี้ให้เป็นเป็น top level transparency นะ ประมาณนี้ <coughs> โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ไปที่ wizard hole ตรงนี้คือเราใช้ของตัว Dowel hole นะครับ ใช้ของตัวนี้นะ hole Dowel hole ใช้มาตรฐานคือ ไอ เอส โอ นะครับ ของยุโรป ขนาดที่สิบเป็นขนาดที่ ขนาดยี่สิบนะครับ เป็นมาตรฐาน เป็นของตัว blind ครับ blind ขนาด blind กดตรงนี้นะ มาที่ post sketch ทรี ดี sketch แล้วก็กดตรงนี้ โอเค ตรงนี้ขนาดผมจะตั้งไว้ที่ blind ไว้ที่ประมาณ เออ ประมาณเดี๋ยวนะ ประมาณสัก สี่สิบแล้วกัน ประมาณนี้นะ แล้วเราจะเห็นรูมานี่ครับ รูประมาณนี้ของ wizard hole ตรงนี้คือ near side เอ่อ counter เอ่อ counter style ตอนนี้เราไม่ต้องยุ่งกับมันนะก็เราใช้เป็นค่าดั้งเดิมเลยนะครับ เราใช้เป็นค่าดั้งเดิมเลย อันนี้คือ custom size นะ ว่ากำหนดขนาดขนาดใหญ่ด้วยของ custom size ตอนนี้เราจะไม่ใช้นะ เราใช้เป็นขนาดดั้งเดิมเลย ขนาด เป็นขนาด default ของตัวนั้นเลยนะครับ ตัวนี้เราลองกด extrude ดูนะ ตรงนี้สิบโอเค ลองเอ่ยลองกดดูนะครับ ของตัว dowel hole โอเค เราจะได้รูประมาณนี้นะ รู ต่อไปไม่ใช่ไม่ใช่รูก่อนนะ ตัว hole wizard เออเราโหลดก่อนไปที่ position ทรี ดี sketch เลือกจุดนี้ จุดนี้เสร็จปั๊บ แล้วก็ไปที่ตัว hole ใช้เป็นของตัว drill size นะครับ drill size อันนี้ขอเอานะ ขนาดนี้ออก เราใช้เป็นมาตรฐาน ตอนนี้เราใช้ขนาดขนาดอยู่ที่สิบ ตรงนี้ของตรงนี้ผมจะปรับแล้วกัน ปรับให้เหลือ ปรับให้อยู่ประมาณยี่สิบแล้วกันนะ drill size โอเค กดดู ประมาณนี้ แล้วก็ตัว wizard hole ตัวต่อไปก็คือตัว screw เอ่อ screw เอ่อ screw clearance นะครับ position เลือกไว้ที่จุดนี้ แล้วก็ไปที่ตัวไอ้ screw screw clearance ครับ เราจะไปของตัว เอ็ม สิบ นะ เอ็ม สิบ เอ็ม สิบ normal loose condition ใน loose กับ close แล้วก็ normal เราใช้ของตัว normal นะ เป็น default default เป็น bar ยี่สิบ ปรับเพิ่มหน่อย ปรับเพิ่มเป็น สามสิบ นะ option ตรงนี้ option เสริม ไม่ต้องใช้ โอเค normal เอ็ม สิบ screw clearance แล้วกด extrude แล้วกดด้วย เราได้รูประมาณนี้นะรู ต่อไปเราจะใช้เป็นของตัว tap drill นะครับ tap drill ไปตัว wizard hole position ทรี ดี sketch กดจุดนี้ ตรงนี้เราจะเป็นตัว tap drill ตัวนี้นะ tap drill กดคลิกอันนี้ออก เราใช้เป็นค่าเริ่มต้น โอเค ถูกต้อง เป็น condition โอเค โอเคเป็นค่าดั้งเดิมนะลองกดตัว เนี่ยเราจะได้ขนาดประมาณนี้มานะ ของตัว tap drill ต่อไปเราใช้ของตัว strength and strength นะ ตัว strength wizard hole ตัว strength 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 tap strength and double tap ตัวนี้ hole นะ ตัวนี้ตัวนี้คือเป็นอันนี้เป็นของตัว tap tap นี่คือตัว strength นะ not showing ตัวนี้นะ โอเค ตัวนี้ ตรงนี้ by ปรับเป็นยี่สิบ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สิบ นะ เราใช้ของตัว เอ็ม สิบ นะ เอ็ม สิบ ทรี ดี ไปตรงจุดนี้ โอเค เราไปที่ตัวที่ tapping string pipe tapping นะ จุด string pipe tapping hole ตรงนี้ โอเค เป็นเด็กเราใช้เป็นตัว button tap button button tapping hole ตัวนี้นะ string string tap tap แล้วก็โอเค ตัวนี้ขนาดอยู่ที่ เอ็ม สิบ ประมาณนี้ โอเค ตัวนี้เราใช้ของตัว blind ขนาดอยู่ที่ สามสิบ สี่สิบ ก็ได้ โอเค ประมาณนี้ tapping diameter โอเค ถ้าเราอยากเป็น default นะ เราใช้เป็นค่า default แล้วกดตัวนี้ เอ็ม สิบ ขนาดที่ เอ็ม สิบ โอเค M เอ็ม สิบ ต่อหนึ่งนะ สิบคูณหนึ่ง กดด้วย อันนี้ของตัว button tapping hole ประมาณนี้ ต่อไปเป็นตัว strength pipe tap นะ strength pipe tap เราใช้ตัว wizard เหมือนเดิมไปที่ position ทรี ดี sketch เลือกจุดนี้ ต่อไปตรงนี้ของตัว เอ็ม สิบ โอเค ถูกแล้ว ตัวนี้ by ไอ บี เอ ขนาดอีกประมาณนี้ ยี่สิบ option ไม่มีอะไรเสริมนอกจาก white concept treat asset เนี่ย auto size ทู บี หนึ่ง บี อันนี้คือตัวนี้นะ Y ทวิตคอโอเค ประมาณนี้ก่อน bottom rate trip hole อันนี้ อันนี้เราใช้ของตัว strength นะ strength pipe strength pipe tappet ตัวนี้นะ โอเค แล้วก็ขนาดบาร์อยู่ที่ยี่สิบก็แล้วกันยี่สิบ ยี่สิบโอเค บาร์ยี่สิบ บาร์สองอยู่ที่ ห้าโอเค ตอนนี้เราจะใช้ไปของตัว G ผู้ใหญ่เกินไป ตัวนี้จะเป็น G G ตรงนี้เดี๋ยวเราจะนี่ก่อนนะ ขอแก้ไขนี้นะ ตรงนี้เดี๋ยวออกนี้ก่อน ตรงนี้เราแก้ไขได้นะ ของตัวไอ้สเก็ตตัวนี้แก้ไขก่อนนะ แก้ไข edit feature ตัวนี้เราตามไปของตัว R T A สอง โอเค option ทิคคาร์ดเป็น สอง บี นะ สอง บี เออประมาณนี้ โอเคปลายสิบคูณสิบโอเคกำลังนี้ถูกต้องประมาณนี้ แล้วลองแก้ไขเลยนะว่าลองที่ดูว่ามันจะได้เปล่า โอเครูจะประมาณนี้ เดี๋ยวแก้ไขนี่ก่อน เอ็ม สิบ สิบ แก้ไข ตัวนี้ กูนั่งโหลดก่อน Max สิบ ปลายถูกต้องเช็คตรงไซส์อันนี้ไม่เกี่ยว ประมาณนี้นะ แล้วก็ เดี๋ยวลองดูนะไอ้ลองดูก่อน ลองแค่ของตัวนี้ก็ได้ สอง บี โอเค ก็ลองดูนะ ดูจะประมาณนี้ เดี๋ยวขออนุญาตลบนี้ก่อน ลองทำใหม่ดู ตรงนี้ใช้ไปของตัว Wizard Hole Bottom Tapping Bottom Tapping Hole โอเค ที ดี Sketch เลือกไปตรงจุดตรงนี้ ตรงนี้ขนาดอยู่ประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้แล้วกันสิบ Tapping Hole ตรงนี้ทวิต แนวซ้ายก็ตรงนี้สิบโอเค ตรงนี้คือมันต้องปรับปรับแล้วนะตรงนี้คืออันนี้ปรับทศนิยม โอเค ประมาณนี้ blind ถูกต้อง ตอนนี้ขอขออนุญาตเปลี่ยนค่าเลยนะ ตอนนี้จากปกติเป็นยี่สามยี่สิบโอเคถูกต้อง ตัวนี้เราใช้เป็นของตัวนี้ tab diameter ถูกต้อง deep ยี่สิบนี่ก็ติ๊กกันกันโอเคตรงนี้เราจะใช้เป็นตัว sketch with the thread for out โอเคลองกด execute อะประมาณนี้เราได้รูปทรงประมาณนี้มานะ transparency ของเราเลยนะ transparency transparency ตรงนี้เออนี่ transparency เปิดปิดได้นะตอนนี้เปิดเปิดปิดได้ของ transparency อ่ะ สามารถเปิดปิดได้นะตรงนี้กดคลิกตรงนี้โอเคเราปรับเป็น high ไอ disometric dimetric โอเคประมาณนี้เออเดี๋ยวตรงนี้มันยี่สิบสามใช่ไหมเดี๋ยวเหมือนลืม ตัวนี้ยี่สิบสามใช่ไหมโอเคตัวนี้มาก่อนเป็น ไอ เอส โอ สิบ bottom tab โอเคยี่สิบสามยี่สิบสามตัวนี้ยี่สิบตัวนี้ยี่สิบสามโอเคตอนนี้เราทดสอบไปนะตรงนี้ตัว to default ยี่สิบยี่สิบสามโอเคปกตินอนนอนโอเคนี้ผมตัวนี้ปรับได้นะปรับเล่นเล่นได้ตัวนี้ปรับเล่นได้นะตัวนี้ถ้าว่าอยากอยากปรับตรงนี้อันนี้ถ้าตรงมีไซส์ไม่เกี่ยวนะตรงนี้เอ็มสิบสิบต่อหนึ่งโอเครายยี่สิบสามมันจะขนาดตรงนี้ก็ลองดูนี่ไงได้รูรูประมาณนี้นะ โอเคเดี๋ยวรอกันต่อไปคือของตัว strength ไป strength ไปนะครับตัวนี้ ไปที่ โฮวิสาตัวเราใช้ของตัวนี้ ตัวนี้เราเราไม่ใช้นะ tablet tab เราใช้ตัวตัวสุดท้ายออก W ตรงนี้ตรงนี้โอเคตัดตรงนี้ bottom rate ก่อนตัว strength ตรงนี้ปรับให้อยู่ตรงนี้ โอเค เราจะใช้เป็นของตัว G G หนึ่งส่วนสี่ประมาณนี้ ตรงนี้ปรับได้นะปรับปรับอะไรได้หมดเลย ตรงนี้ถูก สอง บี ลองเปลี่ยน สาม บี ก็ได้นะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนดู สาม บี โอเคเราได้ ประมาณนี้นะ แล้วก็ต่อไปตรงนี้ของตาตัวตามนะเจ้าของตัวทับ ทับโฮที่ตัวนี้ ไอ เอส โอ Strength ไฟของตัวทับโฮ M หนึ่ง ต่อยี่ห้า ใช้ตัว Sketch ทรี ดี Sketch เล็กมาก ตัวนี้ปรับขนาด ไอ เอส โอ ถูกต้องถูกต้อง ที่ เอ็ม สิบ หนึ่ง ประมาณนี้ สอง บี ใส่เคาน์เตอร์ไม่ต้องใช้ก็ได้นะ ประมาณนี้แล้วก็ทำการ ยี่สิบ ยี่สิบสาม ยี่สิบห้าประมาณนี้ ประมาณนี้นะเออประมาณนี้ แล้วก็เออกดติ๊กถูก โอเคติ๊กถูก แล้วรูประมาณนี้รู ตามของตัวนี้รูประมาณนี้ แล้วก็ตัวต่อไปเราใช้เป็นของตัววิสาโท เป็นของตัวเอ่อตัวนี้ เป็นไหนเป็นทับทับนะครับ เป็นของตัวทับไปทับตัวนี้นะ โอเคไปที่ ทรี ดี Sketch กดตรงนี้ตรงนี้เราจะใช้ขนาดอยู่ที่ไซส์อยู่ที่หนึ่งต่อสี่ หนึ่งส่วนสี่นะไซส์ ตรงนี้ขนาดเพิ่มเป็นยี่สิบ เพิ่มเพิ่มขนาดนี้กันนะประมาณนี้โอเค cosmetic tab แล้ว tab calling กับ tab cosmetic near side tab อันนี้ with tab calling โอเค ประมาณนี้ ไพ่ตรงนี้เล่นได้นะตรงนี้ โอเค ปลายสปอตโอเคโอเคลองกดดู เราจะได้ประมาณนี้นะลองส่งมาประมาณนี้ และนี่นี่คือส่วนที่เราใช้นะครับนี่ของตัวนี้คือการเจาะรูนะครับ ตัวนี้คือส่วนของการใช้เครื่องมือของตัววิสาโทนโฮในการสร้างตัวการเจาะรูในชิ้นงานนะครับ ประมาณนี้ isometric โอเคภาพประมาณนี้ ก็ขอจบการแสดงการใช้เครื่องมือของตัวเจาะรู เจาะรูของตัวสเต็งตาของตัวนี้แต่เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวผมจะต่อใน อี พี ต่อไปนะครับ ก่อนครับ